บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง สวัสดีครับ มาเบิ่งอาหารการกินที่กำลังสิสูญพันธุ์ครับ เป็นเบ้ากุดจี่ครับ นี่มันอยู่ในดินแบบนี้ โอ้ ตัวนาง ตัวนาง โอ้ ครับผม เป็นแนวกินที่โปรตีนสูงครับ แต่ที่มาบอกกันฟังนะครับเนาะ สมัย 10 ปีที่แล้วนะครับเนาะ เคยไปหาแถวหนองสาดหนองหว้านะครับเนาะ ก็พอได้อยู่ครับ
เย็นมันบ่ได้ไปบ่
บัดนี้เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วครับ นี่ครับ สิพาให้เบิ่งครับ <coughs> ว่ามันอยู่ในนี่ บางคนก็ยังบ่รู้จักนะครับเนาะ มารีวิวให้เบิ่ง นี่ครับ เป็นตัวเบ้า บ่ได้ ตัวกุดจี่ของแท้เลย
นี่ครับ มาเลย
แล้วสิลาดเบิ่ง
นี่ครับเนาะ โอ้โห นี่มันที่เป็นกุดจี่แล้วครับ เขาเรียกกันเอิ้นตัวนางเนาะครับเนาะ 10 ปีที่แล้วนี่หาง่ายอยู่ เดี๋ยวนี้ถือว่าหายากครับ นี่ครับ ไปเฮ็ดเมนูกินนะครับเนาะ ก็เห็นเล็บเป็นสีชมพู เป็นมูลสัตว์นะครับเนาะ ที่มันปั้นแล้วก็เอาไปอยู่ในใต้ดินไว้นะครับเนาะ เพื่อกินแล้วก็ทำถ่ายมูลออกมานะครับเนาะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนี่นะครับเนาะ ที่สิรักษาตัวอยู่ในนี้ จนว่าใหญ่นะครับเนาะ จั่งสิออกมามีปีกบินได้เนาะครับเนาะ
เอามาคืนเปลี่ยน
ตัวนี้ราคา 200 ครับ ถือว่าถูกครับตัวนี้ ราคา 200
เอาลงมา
โอ้ ดินดอกแดงดอกแดงอยู่ นี่ครับ